สวัสดีครับ พบกับผม อส.บ้านนอกนะครับ แน่นอนนะครับว่าอุบัติเหตุจากกระสุนนะครับ ที่มันสามารถที่จะระเบิดนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยากนะครับ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาสาธิตนะครับ ให้ดูนะครับ เวลาถ้าหากว่ากระสุนนะครับ มันระเบิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ อาจจะเกิดเหตุการณ์หลายๆ อย่างนะครับ โดยที่เราทำหล่นนะครับ แน่นอนนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้แตกง่ายนะครับ แต่ว่าถ้ามันโดนองศา โดนมุม โดนเหลี่ยมอะไรของมันนะครับ ที่มันจะสามารถระเบิดได้นะครับ แล้วความอันตรายของมันนะครับ ที่จะสามารถทำอันตรายกับสิ่งของโดยรอบนะครับ โดยเฉพาะเนื้อหนังของมนุษย์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีคุณแตงโมนะครับ เป็นชุดสาธิตให้กับเรานะครับ ว่าถ้าหากว่าเป็นหนังมนุษย์นะครับ มันจะสามารถเจาะเข้าไปได้หรือไม่นะครับ แล้วบริเวณโดยรอบนะครับ จะได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใดนะครับ วันนี้นะครับเราจะเป็น.22 LR นะครับ โอเคนะครับ ผลปรากฏว่ากระสุนนะครับขนาด.22 LR นะครับ เมื่อเกิดการระเบิดขึ้นมาเองโดยไม่ได้อยู่ในลำกล้องนะครับ ไม่สามารถทำอันตรายต่อผิวหนังของมนุษย์ได้นะครับ อาจจะเป็นแค่ถากๆ ลวกๆ นะครับ ขนาดเปลือกแตงโมนะครับ ยังไม่เข้าเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ อส.บ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ